นำโชค
ได้ค่ะ
แต่ถ้าจะให้ดีให้รุ่งให้ปังนะต้องชื่อ999
ชื่อตองเก้าใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ตอง9 9 9 9ทุน999
ได้เลยค่ะ
เอ้าด้วยเหรอครับ
เอาหมดแล้วค่ะถ้ามันดีอะ
อืม
ถ้ามันทำให้สามีของหนูหายป่วย
ฮะเขามีผัวแล้วเหรอครับเนี่ย แล้วสามีป่วยมันเกี่ยวอะไรกับชื่อครับ
มีคนบอกว่าพอชื่ออะค่ะ ไปทำให้สามีป่วย
ไม่น่าเกี่ยวกันได้นะครับ
ไอ้ฟอร์ม อย่าไปขัดความเชื่อเขา
งั้นสรุปว่าหนูชื่อ999ใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ต่อไปแล้วเนี่ยอะไรมันจะดีขึ้นดีขึ้น
แล้ววันนี้ค่าครูเท่าไหร่คะ
ไม่ต้องจ้า แค่นี้ก็ทุกข์พอแล้วใช่ไหม มาหาอาจารย์อย่ามีทุกข์เพิ่มต้องมีความสุขต่อไป
งั้นขอบคุณมากนะคะ
จ้า